คลิปที่สอง มหาสมัยสูตรต่อ จิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเต อิติมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสุหะสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธามุปาขมุงสมัญอนิพัตันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายะสัสสิโนสติเตสทากายาตเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนตุจะเทวาสหารีจะอสมาจตุเวยมาจันตัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานคตานิปุลกิตวาอาคูมันทวาราหกาวสุนังวาสโวเสโทตะโกปาคาปุรินทัตโทตเสเตสทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิคาลิวะลิตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาวารุ วรุณาสหธรรมาจะอจุตะจะอเนชกาตุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนตเทเตสตถากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตมาอิทาปสุทูสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐโคนโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนตเทเตสตากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะอุทาสขายหาปาโมก ข้าอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารคชาอิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปิสโนโยติสาภิวัสติตเสเตสตากยาสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมภิตกาลมาเสทังโจตินามาจะอาสวะนิมานรติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาตเสเตสตากยาสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหะปะวุฒาชาติมาขีลังโอคตินามานาสวังตะเคโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสะ สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติอุปปโนชิติมันโตปิสมากายโยยสสิโสทัสสิตาอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเยสัญจมัจโตอาคาอาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพภิกันเตวินเทเทเวสุภัมมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอทะคันหถาพันธถาอาเคนะพันธามาโทโวสมันตาปริวาเลถะมาโมมุจิตะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาธรมหัจจะสลังคตวานเพลวังยะถาปาวิสโกเมโคธนะยันโตสุวิชิโกตถาโสปัจจุทาวติอกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะกิตันวานาจักขุมาตาโตอัมติยิสัทธาทาวเกสัสเนทเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปมะครุงสุตวาพุทธศาสนังอิสราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินทยิงสัพเพวิชิตะสังฆมาพยาติตายสสิโนโมทันติสัพโพเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ จุลชัยปกรณ์ นะโมมิพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภิรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยปสิภวันตุเตชยชยธรณี ธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยกคนละตนละนิสัยไลไสเสนเมราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนา กีปิศาจภูตการีชยชยตุนิมิตาโรกีชยชยสิงคีสุทธาตา นมุขชาชยชยวรุณมุขระสาตาชยชยจำปาทินา กโกรคันโทกชยชย กัจจคนนตุลงสุขรภุชงสีหเพียคติปาชยชยวรุณมุขระยาตาจิตาจิตาเสนาริปุณสุทธินรลีชยชยสุขะสุขะเทวีชยชยโทรณีตะเลสตาสุช ยาชยชยโทรณีสามตินตตาชยชยมังกราชนัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยลักขเสสุรพุทธเตชะ ชยชยพัมเมนทกันหาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัตตวิงสัพ พังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโรหรินเต วาชยชยพัมมาสุรักโกชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโกจันติมารวีอินโทจเวนะตุโยจกุเวโลวะลุโนปิจาคิมโยจะปาจุนโนกุมาโลทัตรัตโกอัทธารสมหา เทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพปาสยระโมภวันตุเตชยธัมโม จะสังโฆจะทะสปาโรจะชัญญกังเอเตนะชัญญเตเชนะ ชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมัง ชยโยปิพุทธสัจลุมโตอยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัจลุมโตอยังมารัสจปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัจลิมโตอยังมารัสจปาปิมโตปรา โยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัจลิมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัจลิมโตอยังมารัสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามหิ สิโนชโยปิพุทธสัจลิมโตอยังมารัสจปาปิมโตปราชโย โคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาสพรัมมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยามูลิสัก ยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล ปราชตปัลลังเจสีเสปทวิโปคะเวอภิเสเกสาปพุทธานังอากาปโตปโมมตติสุนาคตังสุมังคลังสุบาบาทังสุโหติตังสุขโนสุมูโหโตจะสุยิทังปัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกัตตวานรพันตเตปทากิเนเตอัตถรตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนี โลคาสุขิตาโหตาสาสัพเพยา ติภิสุนันตุ ภนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีฆายุกังสทาหุนตุสิกตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสะ นังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพภรินตุมโนรธายุตกาเลปวัตสันตุวัดสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวารินตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะทาระหัง